ที่ลูกของเราเป็นคนดี ปกครองบ้านเมืองด้วยความเป็นธรรม ประชาชนไทยฟ้าก็ยกย่องสรรเสริญ
ถือเป็นบารมีแท้ลูกพาข้ามาเกิดห่วม บ่มีความอยากอยู่ประการแท้สิ่งใด อีกทั้งนั่งหน้าทองเฮียนมิงมาเทียมสอง ก็หากเป็นคนดีสมคะเนหมายไว้ สุขอันใดบ่มีเท่าบานเมืองเฮาสงบอยู่ มนต์ศัตรูรอบด้านบ่มีใดผ่านมา หม่อมฉันนะเห็นดีเห็นงามนำเจ้าค่ะเสด็จพี่
อ้าวมาครับ มื้อนี้ก็เป็นวันดีขึ้นมาเขาฝ่อพอนะลูกหึ
วันดีนั่งนะบ่ค่อยสบายพะยาค่ะเสด็จพ่อ
ผาคำให้หมอหลวงน่ะนำโอสถให้นางดูแลนางให้ดีนะลูก
หม่อมฉันได้เอาฟ้าทะลายโจรให้นางกินแล้วพะยะค่ะ
ดีมากเลย
ขอเดชะพระองค์ ตอนนี้นะ มียายชรากับครอบครัว มาขอเข้าเฝ้า และก็ขอพบพระมเหสีวันดีพะยะค่ะ
ยายชลากับครอบครัวพวกเขาเหล่านั้นเป็นไผกันเหรอ
เก้ากับผมกับภาษาด้วยกันพะยะค่ะ
เอาละ เรียกเขาเหล่านั้นกลับมาพบเราเถอะ
รับด้วยเก้าพะยะค่ะ
ดีใจนะจะได้เห็นหน้าลูกสาวเขาจะได้จะกระซ่อไข่ดอก
เอาละยาย ตอนนี้นะองค์ชายพาเข้ามาอนุญาตให้เขาเฝ้าได้แล้ว
ว้าย
เชิญยายเข้าเฝ้าได้ตามสบายเลย
โอ้ยขอบคุณนะ
ขอบคุณครับพี่ทหาร
ยายบุญมีโทกากลาง ปากเปล่าบ่มีแห้ง นอนนอนแข็งนอนง่าย บ่สบายใน เนื้อ
โอเคเลยครับแม่
ต้องเปิดเบื้องเขาและน้ำมันแสนดีทรมาน สังขารคอย เป็นลาย ตา ยายหลวงขึ้นหอปัง หวังสิมาพบพ่อ นางลาแก่นสมอน อยากเห็นแพงจำก่อนลูกของแม่ วันดี ได้ผัวดีเป็นพยาน บอกเขาถามยามดี
เดี๋ยวก็ได้เห็นน้องแล้วครับแม่
ตนโตดำคือมือพ่อแม่แก้มขาดลอย เถิงยานลูกดังคอยผสมเจ้าเผ่าสกุล แต่ในใจหากว่าบุญ คิดไปเพื่อบาดยังตาย ลูกบอกเคยไป ยามจังหวานมา ถึงพี่ มาย้ำมาดับขันมังสังขารกายเป็นเขา อยากมาสั่งลูกเต่า เบิดลมแล้วสิบ่เห็น พี่น้องเอ๋ย ขอแต่องค์พระบาทเจ้า อย่าเหม็นสาบคนโจร ความจำเป็นจังมาหา พ่อพระองค์ในตอนนี้ ตอนนี้มันดีละอยู่ใส่น้อยาพ่อ ฉันอยากมาพ่อพ่อเขานั่นอยู่จังใดน้อเจ้าค่ะ
ว่าจะในกับคุณยาย เจ้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอีหยังจะได้มาเข้าเฝ้าเล่านี่ฮะ
หม่อมฉัน มายามลูกเจ้าค่ะ
ลูกของเจ้าเป็นไผกันคุณยาย
ไม่อย่างนี้
วันดีคือลูกสาวของหม่อมฉันเจ้าค่ะ
ค่ะ นางว่าวันดีเป็นลูกของนางเจ้าค่ะเสด็จพี่
เป็นไปบ่ได้พะยาค่ะเสด็จแม่
นั่นน่ะสิ
วันดี ลูกสาวหม่อมฉัน ได้หนีออกจากบ้านตะหลายปีก่อน ฉันบ่สบาย อยากมาสั่งลูกเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนตาย ขอโปรดจงเมตตาหม่อมฉันในตอนเจ้าค่ะ
บังอาจ วันดีนั้นเราบอกว่าว่านางเป็นลูกกำพร้าพ่อกับแม่ตายเบิด ญาติโกวงวันเป็นบ่ยังเหลือค่ะ พวกเจ้าไม่แอบอ้างมีโทษหนักหูบ่โทษประหารตัดข้อขันหลอกลวงแอบอ้างเฮานี่บ่ปล่อยไปนะคุณยาย
หม่อมฉันกราบทูล เป็นความจริงทุกประการเจ้าค่ะ
ผ่าคำ ลูกอย่าด่วนตัดสินใจ ฟังย่ายข้างเดียวกับบ่ได้ ลูกน่ะควรจะเอิ่นวันดีออกมาถามเบิ่งก่อน
เอาละคุณยาย เดี๋ยวเรื่องนี้เราสิถามมันดีในตัวของเราเอง ถ้าพวกเจ้าโกหกเราแล้วก็เราจะประหารพวกเจ้าทั้งหมดนี่ละ
ลูกหลาน
วันดี อยู่ใส่ออกมาหาเราเดี๋ยวนี้
แม่น้องของเรามาแล้วลูกหลาน เอา
น่าเป็นห่วงอยู่ดอก วันดี เนี่ยครับเอาเท้ากันเนี่ย วันดี
วันนี้ พ่อนี่วันดีลูกพาแม่มาอย่างนั้นมันนี่ฉันแล้วมันยังไง ผู้ใดมันผู้นั้นว่าเป็นไง
น้องอีหลีครับเนี่ย
วันดีมองเห็นเจ้ามันดาผู้เป็นแม่ สายตาเล่ลอดผ่าานใจสถานสันสา
พ่อกับแม่ไม่ละ
แนวว่าทุกอย่างให้สาเสือตั้งสกุลกา มีปัญหาแนวใดจะรอหามาพอ
เอ้ยพระเจ้า
ทำท่าเล่นละคนรอตัวไปพอแล้วว่า ย่านผัวเห็นที่เพื่อ ว่าเฮานั้นแม่ผู้ใด นี่น้อง ถวายบังคมไหมคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เอ้ามาระบบวันดี
แม่แล้วอันไหนกันเนาะไหมคะเสด็จพี่
วันดี
อ๋อถอดถอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยายชราผู้นี้อ้างตัวมาเป็นแม่ของเจ้า เจ้ามีความเห็นว่าจังไหนฮะ
ใจเย็นๆมองไอายผัวแพ้ฟังก่อนขอวิงวอนมองไอายฟังแล้วไอ้ไตตอง ฉันบ่มีพี่น้องพ่อแม่ทางใด
ได้ยินบอกคุณยาย
เขานั้นตายดับขันหากเขายังเหลือค่ะ
พวกเจ้าโกหกเรานะ
อย่ามาหาแอบอ้างว่าฉันนี่เป็นลูกหลาน อย่ามาขตามสั่ง ฉันบ่มีพี่น้องสหายไทยสกุลกา ฉันน่ะบ่มีพี่น้อง ญาติพี่น้องพ่อแม่ฉันตายหมดแล้ว
วันดี จำแม่บ่ได้ที่ลูก แม่มาหาเจ้าแม่คิดว่าเจ้านะลูกหลาน
วันนี้ พ่อกับแม่มาหาเจ้า ย้อนคิดหอดเจ้าได้น้องลา
โอ้สั่นลูก
อายขอละ เจ้าบอกความจริงได้บอกวันนี้
โทษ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 คุณยาย อย่ามาหาพำเพออยู่นี่ ฉันน่ะ บอกไม่พี่มีน้อง
เอ้า
ญาติพี่น้องพ่อแม่ฉันตายหมดแล้วเข้าใจป่ะฮะ
หยุดนะวันดี นี่แสดงว่าเจ้านะ มันได้ดีได้ดีแล้ว มึงลืมพ่อลืมแม่ดีวันนี้
เฮ้ย กูได้ดีแล้วนะ กูสิมันซะเชียงฮะ อยู่น้ำสูง มันยังดีฮะ มีแต่ทุกๆยากๆไปหน้าเลยนะ แม่เถาเถาเถานี่
หยุดนะวันดี
กูมาอย่างนะ จะตายแล้วกูก็ยังมา
หยุดเดี๋ยวนี้วันดี
ทหาร จับตัววันดีกับพ่อมีไว้เดี๋ยวนี้
เอา
พ่อแม่
ไอ้วันดี ไอ้ นี่นี่ เอา
พวกเจ้า ร่วมหัวกันโกหกเราจะนะ ยายบุญมี เราสิให้เจ้าเลือกว่าถ้าหากวันดีคือลูกของเจ้าจริง เราสิประหารท้องนี้เสีย โทษฐานถึง โกหกเราตั้งแต่มาหาวันดีแต่เที่ยวก่อน แต่ถ้าหากเจ้าอยากให้เราไว้ชีวิตของท้องนี้ เราก็สิประหารวันดีเช่นกัน โทษฐานที่นั่งได้โกหกเราตั้งแต่เริ่มต้น เจ้าเลือกมายายบุญมี
ลูก
สิเอาชีวิตของไผไว้เหรอ
พระองค์ ลูกก็แก้วตาดวงใจ หัวใจของหม่อมฉัน หม่อมฉันเห็นบ่ได้ดอกเจ้าค่ะ
เรื่องว่าเป็นเนาะ
เอาหม่อมฉันไปแทนเถอะเจ้าค่ะ
โอ้
เจ้าต้องตัดสินใจละยายบุญมี
เขา แม่คอยคอยก็เลือกว่าเปลี่ยนเนาะ เพิ่งคือถามแบบนี้
ยายบนนี้ ได้แต่ จากที่เรียกเอาไป ฉันเอาน้องพระเจ้า พี่
เลือกขาดตรงนี้เลยครับแม่
โทมนาโสกีใจ บนนี้ได้แต่เกิดละเมอเมาจมผู้เดียว ทำที่แม่ขอเที่ยว วันขอพี่พามา บาดมาเห็นกับตา เป็นแนว นี้
บอกความจริงจะต่อวันนี้
มันดีเออ ตอนนี้มันดาแก้วหัวใจเหลวปานผู้ เนา มันเป็นอย่างมึงย้อนมึงละ เขาบอกลูกหลานว่าเจ้าเขาเขา ลาก่อนลูกหลา กูน่าบาง
เขา
ยากระเทอ
เขาอะไรลูกลูกสิบา
อย่าเฮ็ดโลกให้บอบช้ำความหักแม่กลายเป็นศูนย์อันมาคู เพิ่นดา ใหญ่กว่าดินกับฟ้า
แม่มันสายเกินไปแล้วลูกเอ้ย
แม่ได้เลี้ยงเจ้ามา สัวที่ใหญ่จนป่ นนี้ แทบที่ส่วนชีวิต ตายแล้ว แม่ เมือง มน เจ้าสั่งมาลืมคนยามในดีพอจิตพอ พอหน่อยก็ไม่เจอ
เมื่อบ้านเฮากันเถอะวันดี
ที่ตั้งแน่ลูกหลานแต่ยังอ่อนน้องตาแม่นั่นเพียง ขนมเบิกเกินตาสอง เกิน
ลูกบ่เอาใส่หูเลยเฒ่าเอ้ย
ในเงินคำเจ้า มีทรัพย์สินเงินตา เจ้าเป็นบ้านเอิมพบ
ต้องเป็นแบบนี้วันดี
หรือเป็นกรรมของยายแก่ หน้าปางหลังก่อนจีบมาตอนนี้ได้ส่งผล
สิเป็นกรรมเก่าเฮาละเฒ่า
ลาก่อนน้อง แก้วเมีย สอง
แก เอาแกก็เอาไปตัวได้ครับแม่ เจะจะบอกแบบนี้ แม่เฮาเป็นหลายเด็กแล้วนะ เกิดมาแล้วไอ้ตอนนี้
ลูกของแม่ทั้งสอง แม่ที่ยอมตายแทนพ่อ
แม่
พวง แห่งสอง
ต้องมียอมตายแท้นอนครับแม่
ลมหายใจย้ายทนเขา ต่างงอบลง โล กา
อดทนเมื่อบานกันครับแม่
ชาติบนบ่เมีย ชาติฟ้า ก็ พบ แม่ลา แล้วแก้วนวล คน
ดี เจ้าเห็นแม่แล้วมันดี ดี
แม่ลา แล้ว
แม่ แม่ มาฟังไปว่าวัน แม่ น้องแม่ เอาเนี่ย แม่ แม่ตาย แม่ตายแล้วลูก
แต่ทีนั่งสิ้นใจแล้วเจ้าค่ะ
แม่ แม่คือที่ผมไปแบบนี้ครับแม่ ลูกอดทนเมื่อบานน้ำกันนะครับแม่ ผมมีขอโทษครับแม่ สภาพเบมาตายแล้วลูกเขา สะใจมึงไปอีวันนี้ สะใจมึงไปอีน้องซัว มึงเบิ่งดูวันนี้ มึงฆ่าแม่กู วันนี้ ตั้งแต่มึงหนีออกจากบ้าน แม่บ่เคยมีความสุข กินบ่ได้นอนบ่หลับ ย้อนคิดฮอดเจ้าในวันนี้ มื้อนี้แม่ตั้งใจมาหา ก่อนมาก่อนเราสิตาย เราอยากไปเห็นหน้าเจ้าเป็นเทื่อสุดท้าย กูบอกขึ้นบอกฝันเลย ว่ามึงสิปล่อยให้แม่ตายต่อหน้าในโลกคอยอีวันนี้ แม่ครับ
พี่ขอโทษ
ต้องมีขอตัวครับแม่
ไม่ได้ตั้งใจเป็นแบบนี้นะแม่ แม่ นาง แม่นางเอ้ยลูกนี่ผิดไปแล้วขอสมมาลาโทษ แม่ อย่ากอดลูกหน่อยผู้เป็นบาบอดตา
อย่าเก็บแบบนี้ครับแม่
ตอนนี้ก็สังกา ลืมหอดแม่เพียงขาดน้อง เลี้ยงลูกมา ด้วยความหักแม่นาตีกาเพีย
หาทางเอาแมวเมื่อบานลูก
คุณแม่ไล่เกินฟ้า พระสุธา ผู้สา ปี แม่สินำมาเลี้ยงตีเป็นก่อนอ่านอ่านบ่จบสิ้นโพดว่า ลูกสำนึกบาปเฮยที่ได้ก่อกำเนิด แม่กากเลือดตายนายเจ้าของสร้างทำ ใจ
มันสายไปแล้วหรอวันนี้
ว่าแล้วเฮ อนหาย ย้อนว่าความเสียใจ อะไรเจ้า พบเป็นแม่
เมื่อบานห้องกันนอกครับแม่
นั่งลงศพยายแก ว่าโอโน เทพไทย เอาเจ้านั้นส่ง คืน
มันสายเกินไปแล้วลูกเอ้ย
คอยแม่เศร้าฟืนอย่าเฝ้าดวนตายไป ลูกบอกมี คนใด สิหาความเสมอ เจ้า คืนมาสาลูกสิเฝ้าเพียนดูเอาบ่แน่ ได้ เงินบ่มี ความหมายสำหรับลูกท้อ กอย ให้คืนผ่อนอย่าอยู่ นาน แม่นาง
ตั้งแต่กี่เจ้ากูบ่เบาแบบนี้
ที่ขอโทษแม่วันนี้ไม่อยากเป็นแบบนี้นะ
หาวันดีก่อนแม่
วันดี เราบอกคิดบอกฝันเลยว่า เจ้าสิมีจิตใจแล้วซ้ำตำซาเดือเพียงนี้ เจ้าหลอกลวงเราจนได้เสพสุขอยู่ในวังทอง แต่เจ้ากลับทอดทิ้งให้พ่อกับแม่ต้องทุกข์จนแน่นแค้น เพราะความเห็นแก่ตัวของเธอวันดี เรื่องเล่าจึงต้องลงเอยแบบนี้ ตายตามแม่เธอไปซะ
อย่า ผาคำอย่าลูก แม่ขอ ถึงจังใดน้องก็เป็นราณีของลูก น้องเคยสอยชีวิตลูกไว้ แม่น้องเสียชีวิตน้องก็เสียใจมากพูดแล้ว เสด็จพี่
ผาคำ ที่ว่าพอขอชีวิตนางไว้ด้วยเธอ ที่ผ่านมา นางก็เป็นสีภรรยาที่ดีของเจ้า พอว่า จัดงานศพของแม่นางให้สมเกียรติ และเพื่อการแต่บุญแทนคุณพ่อแม่เขา รับญาติพี่น้องของนางเข้ามาดูแลในวังน้ำกันจะดีบ่
จริงอยู่ที่นางเคยซอยชีวิตลูกไว้ แต่ความผิดของนาง ยากเกินที่จะให้อภัยพระยาเสด็จพ่อ นางต้องได้รับโทษ ให้สาสมแก่เวรกรรมของนางที่ได้สร้างขึ้นมา
ผาคำ ลูกตัดสินใจดีแล้วแม่นบอก
พระยาเสด็จแม่ วันดี เราเห็นแก่เสด็จพ่อของเราที่ได้ขอชีวิตเธอไว้ โทษตายเราสุเวนแต่โทษเป็นเราบ่ปล่อย เราจะขอโทษยศของเจ้าให้เป็นสามัญชนคนธรรมดา แต่เรา จะขอเนรเทศเจ้า ออกไปจากวังของเรา อย่ากลับไปเราเห็นหน้าอีกวันดี
ขอพระเทพ เวรกรรมที่หม่อมฉันเหตุครั้งนี้ ถึงจังใดมันกับสมที่หม่อมฉันเหตุกับพ่อกับแม่ได้ หม่อมฉัน ขอบคุณพระองค์อย่างยิ่งนะเพคะ
คงนี้ เราจะขอรับผิดชอบ ที่เราเองก็มีส่วนทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น ร่างของยายบุญมี เราจะนำร่างของนายไปบำเพ็ญกุศลที่หอธรรมสังเวชเจ็ดมื้อเจ็ดคืน หลังจากที่บำเพ็ญกุศลร่างของนางแล้ว เราจะขอรับเจ้า เข้ามาเป็นประธานในวังเจ้ามีความเห็นว่าจังใดฮะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งพระยาค่ะองค์ชาย ออกมาได้พระยาค่ะ
เอาสดๆระเบียบวาทะศิลป์นะพี่น้องครับ จบลงโดยสมบูรณ์